ก็สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องsuwit manasthaisongทุกคนนะครับ พบกับรายการไร้สาระอีกแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับผมมีไอเดียดีๆมาเสนอมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ กระป๋อง กาวทาท่อ pvc เก่าๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็น ตะเกียงแอลกอฮอล์นะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นครับ เจาะรูให้รอบๆนะครับ ทีนี้เราจะจะมาทำในส่วนของ ไส้ตะเกียงนะครับ ใช้ ลวดทองแดงนะครับ ลวดทองแดงจากสายไฟนะครับที่เราปอกออกมา ที่เราต้องใช้ก็เพราะว่า ในการที่เราจุดแอลกอฮอล์ตอนแรกคือ ให้ลวดมันร้อนแล้วก็เพื่อที่ให้แอลกอฮอล์ มันระเหยออกมาได้ดีก่อนนะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ เอามาพันกันก่อนนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับในส่วนของ ตะเกียงกับตัวไส้มันนะครับ ได้แบบนี้ นะครับก็ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ นี่ฮะ แล้วตัวนี้ แล้วก็ปรับตามขนาด ของหม้อหรือกระทะเรานะครับ นี่ครับ ปรับไม่ใช่รูนี้นะครับ ใส่อีกรูหนึ่ง อืม เดี๋ยว ต้องตัดให้เพื่อเพื่อเพื่อให้อากาศมันเข้าได้นะครับ ทำเสร็จแล้วก็ออก ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับ ที่ เป็นรูนี่คือผมเจาะรูเพื่อเอาไว้ปรับขนาดนะครับ และตอนนี้คือ บาก เป็นร่องบากเพื่อให้ ให้มีอากาศเข้าตอน ที่เราตั้งเตาตั้งกระทะนะครับเราพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกนะครับ เวลาเราไปแคมปิ้ง ประหยัดนะครับ แอลกอฮอล์ ใช้ได้นานครับ นี่ก็ ปรับขนาดตาม นะครับ เตาก็จะอยู่แบบนี้นะครับพอดีเลย นะครับ ถ้าหม้อหรือกระทะเราโตหน่อยแล้วก็ ปรับออกอีกนิดนึง ตามรู รูข้างนอกนี้นะครับ อืม ครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองนะครับ ใช้แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์สเปรย์นี่นะครับ ใช้ เทลงไป ต้องเขย่าเขย่าเพื่อให้แอลกอฮอล์ขึ้น ขึ้นมาตรงรูนี้ก่อนนะครับ ก่อนเราจะทำการจุดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมีคำถามข้อสงสัยก็ คอมเมนต์สอบถามมาได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีสาระแบบนี้ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ